สวัสดีครับ พบเจอกับชวินยอง Channel แถมแล้วนะครับผม คลิปนี้ชวินจะจวนทุกคนมาแกงผักเสี้ยวนะครับ แกงผักเสี้ยวใส่ไข่ครับ ชวินได้ผักเสี้ยวมาเนาะ ไปเก็บมานะครับ ยอดงามๆ เลยท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้เป็นถั่วเน่าแคบนะครับ บ้านชวินฮ้องถั่วเน่าแคบเนาะ เป็นถั่วเน่าแผ่นนะครับ เอาไปจี่ไฟให้มันหอมๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาตำเป็นเครื่องแกงเนาะ พริกแกงของเฮาก็มีกระเทียม หอมแดง กะปิ พริกแห้ง แล้วก็เกลือเม็ดนะครับ เดี๋ยวชวินจะตำนะครับ ง่ายๆ นะครับ สูตรบ้านชวิน ที่สำคัญคือผักเสี้ยวนะครับ ใหม่ๆ สดๆ เลยนะครับ ยอดงามๆ เลยนะครับ นี่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกตำพริกแกงให้ละเอียดครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ชวินฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชวินด้วยนะครับเนอะ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ ถ้าจะกรุณาเนาะ เพื่อเพิ่มกำลังใจนะครับ ถั่วเน่าแผ่นนะครับ ตี้จี่ไว้แล้วเรียบร้อยหอมๆ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดแก๊สแล้วก็ตั้งน้ำให้มันเดือดนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่พริกแกงลงไปครับท่านผู้ชม เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอกไข่ลงไปเลยนะครับ ปรุงรสครับ หลังจากนั้นใส่ผักเสี้ยวลงไปเลยนะครับ เป๋นเสร็จแล้วนะครับ แกงผักเสี้ยวใส่ไข่ของชวินนะครับ เดี๋ยวเฮาจัดจานมากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับ นี่ครับผม แกงผักเสี้ยวใส่ไข่ของชวินนะครับ สูตรบ้านชวินนะครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ หอมๆ เลย หอมถั่วเน่านะครับ หอมพริกแกงเนาะ แล้วก็หอมผักเสี้ยวด้วยนะครับ กลิ่นเฉพาะตัวนะครับ กลิ่นผักเสี้ยว แซ่บๆ เลยนะครับ บ้านชวินจะฮ้องว่าลำขนาดนี้นะครับ เหมาะ เหมาะ เหมาะเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ตี้ติดตามรับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อชวินตวยเน่อ ชวินยอง Channel นะครับ กดไลก์กดแชร์ได้นะครับ ตี้สำคัญกดติดตามเนาะ ขอบคุณทุกๆ ก๋ำลังใจ๋นะครับ ตี้มอบหื้อชวินมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณในก๋านมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนเนาะ ชวินเองก็มีน้ำใจ๋ตอบกลับนะครับ กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนของเปิ้นๆ ทุกๆ คนนะครับ ชวินอู้บ่ค่อยเก่ง อู้ตะกุกตะกักนะครับ ลิ้นมันจะบ่ไปเนาะ อู้ภาษาไทยบ่ค่อยถนัดนะครับ ส่วนมากจะเป๋นภาษากำยองนะครับ ภาษาถิ่นบ้านชวินนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากเม้นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวชวินกลับไปหาบ้านเนาะ ไปเยี่ยมเยือนบ้านของทุกๆ คนนะครับ แล้วเฮาเจอกั๋นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอหื้อทุกคนมีความสุขนะครับ เฮงเฮงเฮง ปังปังปังนะครับเนาะ สวัสดีครับ